ที่เจอเคียวเซย่า
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า
ขาอย่างกลาง ฆ่าตายในห้องนี้ยังมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนชื่อว่าเคเทวินอยู่ด้วย
รี วิวก็คือรีวิวนะครับผม ผมเรียกสั้นๆรีวิวเจ้า LARK Laser Cameraman นะครับผม
คุณผู้ชมครับ ผมให้ตัว ละครที่อยู่รอบๆข้าง และเดี๋ยวผมจะไล่เรียงวงจรปิดนะฮะคุณผู้ชมจะได้ไม่งงกับพวกนี้ตัวละครมันจะมี4ตัวฮะ
ก็จะลงกับ น้อง สองคนนี้ น้องสองคนนี้ครับ
ขอเปิดภาพในห้องคู่ขนานกันเลยก็ได้พวกตู้ทรงตู้เซฟเอาขึ้นมาประกอบเลยฮะ
มา
คุณผู้ชมเห็นตัวละครทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคดีนี้
สองคนเลยนะครับผม
ตำรวจเนี่ยเขาไล่เรียงอย่างนี้ฮะว่าคนที่ลงมือฆ่าชื่อว่านายจอห์นกับนายวิลเลียม
มากับน้องมาร์คแล้วก็ น้องน้ำโมคนนึงนะครับผม
โดยสองคนนี้ถามว่าทำไมมั่นใจว่าเป็นคนฆ่าเนื่องจากว่าในที่เกิดเหตุมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเคเทวิน
น้ำโมไม่ได้ติดตามนะครับผม ก็คือน้องมาร์คติดตามคนเดียวนะ
อยู่ด้วย และเคเทวินเนี่ยบอกว่าตัวเองก็โดนทำร้ายเหมือนกัน
โอเคเอาละ
แต่เคเทวินไม่ตาย
reporting
หลังจากนั้นตำรวจเขาไปไล่วงจรปิดจนกระทั่งเขาพบว่าเคียวเนี่ยนักธุรกิจคนนี้เหมือนขึ้นลงลิฟต์ค่อนข้างหลายครั้ง
รอก่อน รีวิวเจ้า LARK Laser Camera นะครับผม
เพื่อจะมารับจอห์นและวิลเลียม
มันอาจจะมีคนเคยรีวิวไปแล้วแต่ผมมารีวิวย้อนหลังครับผม
แล้วจอห์นกับวิลเลียมก็ขึ้นลงลิฟต์หลายครั้ง คุณผู้ชมครับภาพที่ตำรวจเขากำลังจะจับมัดว่าจอห์นกับวิลเลียมร่วมกันฆ่า
ไม่รู้ว่าผมไม่มีตัวเก่งๆอ่ะ Titan Clockman ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ภาพที่หนึ่ง ให้คุณผู้ชมดูภาพเต็มๆสักนิดหนึ่ง
เงินอัพมันอาจจะไม่พอนะครับผม
คือภาพตอนที่เคียวเนี่ยเดินทางมาที่คอนโดจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
Titan Clockman ตัวเงินผมไม่มาเอามาละ
และที่สำคัญก็คือการเดินทางมาถึงครั้งนี้จุดที่เกิดเหตุก็คือแถวสุขุมวิทซอย
ต้นโอเค
4เอาบาร์ลงให้หมดก่อนครับ คุณผู้ชมเห็นตัวละครทั้งหมดใช่ไหมฮะที่เมื่อกี้เรากำลังจะบอกคือตอนนี้คือตอนที่ทางด้านของจอห์นกับวิลเลียม
โอเคครับผม ก็ ลง hard ใช่ไหม พวกน้องๆน่าจะ
เขาไปพาไปนะเมย์เขาเป็นสัญชาติสกอตแลนด์สกอตแลนด์คุณผู้ชมจะเห็นว่าเหมือนกับมาที่ตึกของเคียวแล้วก็ลากกระเป๋าเดินทางมาเลยถูกไหมฮะ
โห วต hard แล้วใช่ไหม
เคียวมาด้วยนะคะ
นี่คุณผู้ชมจะเห็นว่าเหมือนกับน่าจะ
อ่าฮะเดี๋ยวผมถามน้องๆก่อน
เพิ่งจะมาถึงที่ตึกเพราะทุกคนต่างลากกระเป๋า
เผื่อว่าน้องๆเขาไม่ได้ก ดนะครับผม
นี่คือปฐมบทก่อนที่จะเกิดการสังหารเคียว
ก็คือเราเล่นโห มดอื่นไปเลยถ้าเราไม่กด
คุณผู้ชมครับภาพถัดมาอ่ะตรงนี้ฮะพอเราเห็นภาพตรงนี้ผมต้องย่อๆตรงนี้สักนิดหนึ่งภาพที่จะเปิดมันจะมีลำดับเหตุการณ์ค่อนข้างหลายอย่างมาก
อ่าฮะ <coughs> ผมจะวาง LARK Laser Cameraman ตรง
เอาแบบย่อๆเลยเมื่อเคียวเขาลากกระเป๋ามาถึงหน้าคอนโดปุ๊บเขาก็ต้องขึ้นลิฟต์
นี้นะครับผม จุด ประจำผมเลย LARK Laser Cameraman ผมปกติก็วางตรงนี้นะครับผม
ภาพตอนขึ้นลิฟต์คือ 2:13 นาทีตำรวจ
เอาละโอเค
ทั้ง 3 คนเนี่ยคุณผู้ชมครับอยู่ในลิฟต์แล้ว
นี่ครับ อ่ะมา
เห็นใช่ไหมฮะแล้วก็กดลิฟต์ไปที่ชั้น
ครับ LARK Laser Cameraman
23 ซึ่งเป็นชั้นของนายเคียวเซย่า
เงินใช้ในการวาง
ในขณะเดียวกันเนี่ย
450 บาทนะครับผม
ภาพนี้จะเห็นหน้าคุณผู้ชมครับของทางด้านผู้ต้องหาอย่างชัดเจน
นี่นะครับผม อัพขั้นแรก อัพเลเวล 1 ไปเลเวล 2
ขณะเดียวกันตัดภาพไปตอน
1,500นะครับผม
2:50 เข้าใจว่าทั้งสองคนจอห์นกับวิลเลียมขึ้นลงลงลิฟต์เนี่ย
วางรวมนะ เดี๋ยวผมอัพตัวเงินก่อน
ตอนนี้จอห์นกับวิลเลียมน่าจะอยู่ข้างบน คราวนี้ผู้หญิงตัวละครที่3ที่ผมบอกคุณผู้ชมโผล่มาแล้ว
อือฮึ
ก็คือเคเทวิน
เนาะ ใครมันเอา
เคเทวินสำคัญยังไงเคเทวินสำคัญตรงที่ว่า
น้องมาร์คเอา LARK Laser มาหรือเปล่า
เธอจะเป็นพยานปากเอกว่าเธอถูกทำร้ายด้วยเหมือนกันก่อนที่เคียวเซย่าจะถูกฆ่า
ใช่น้องมาร์คน่าจะเอามาครับ เพราะตอนนั้นเห็นน้องมาร์คมีอยู่
เธอมาแล้วนะฮะ หลังจากเธอมาเสร็จคุณผู้ชมครับภาพตอน
เอาล่ะ
3 ทุ่ม 5 นาที เราจะเห็นว่าเคียวเซย่าลงลิฟต์
เกม Toilet Tower Defense เนี่ยเหมือนเขาจะ อัปเดตตอนเที่ยงคืนนะครับผม
หลังจากนั้นเสร็จสับปุ๊บ3 ทุ่ม 8 นาที
อัปเดตวันเฮ้ยอะไรวะ
เราจะพบว่าเคียวเองเนี่ยเขาไปรับ
เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีเสียงอะไรสักอย่าง
ใครนะครับเมย์
ทางด้านของเคียวเนี่ยนะคะ
นะครับ
ก็มีการ
ไปรับวิลเลียม
วิลเลียมก็คือมีการขึ้นลง
อะไรอ่ะวันวาเลนเจ
ขึ้นลงอย่างเงี้ยคุณผู้ชมไม่ต้องไปสงสัยนะฮะมันก็อาจจะขึ้นลงลิฟต์ไปมาไปมาตำรวจเขาก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไม
ค่ะ
ทำไม
เดี๋ยววิลเลียมมันโผล่เดี๋ยวทำไมจอห์นมันโผล่เข้าใจว่ามันขึ้นลงลิฟต์อย่างเงี้ยและตัวเคียวเนี่ยก็จะไปปรากฏตัวอยู่ในลิฟต์ด้วยอันนี้คือก่อนตาย
เมื่อกี้เหมือนมีเสียง พลุ จุด ฉลองวันวาเลนไทน์เนี่ยนะ
ผมให้คุณผู้ชมดูตรงนี้เลย
มีแต่ความรัก
สุดท้ายเลยนาทีเนี่ยนะฮะก่อนที่เขาจะถูกฆ่า 4 ทุ่ม 22 นาทีครับทีมงาน 4 ทุ่ม 22 นาทีนี่จะเป็นฉากสุดท้ายของเคียวเคียวคือเสื้อขาวนะฮะ
ไม่เอาดีกว่า
เคียวกับทางด้านของจอนดูเหมือนจะน่าจะมีการลักตัวจอนกลับขึ้นไปบนห้องอีกเพราะไอ้พวกนี้ขึ้นลงบ่อยนะฮะ
จะเป็น โอเคครับผม
นี่คือภาพสุดท้าย
2,500 นะขั้นต่อไป
และภาพมันจะถูกตัดมาอีกทีหนึ่งคือฆาตกรกำลังจะหนี
เพื่อนก็เอาแล้วโอเคครับผมผมเอาได้แล้ว
คือตอน 4 ทุ่ม
พี่สีละ
33
แป๊บนึงนะ
คุณผู้ชมสังเกตตัวเลขนะเมื่อกี้4
ทำไม
ทุ่ม 22ใช่ไหม
ไลฟ์สดดีป่าวะวันนี้
และตอนนี้คือ4 ทุ่ม
33ค่ะ
ทุกคนว่าผมไลฟ์สดดีไหม
เวลาซึ่งตรงกันกับที่ผมบอกว่าเนี่ยทีมงานเปิดผิดนะฮะอันนี้ไม่ใช่ฮะนี่ฮะ
วันนี้
ประเด็นคือ4 ทุ่ม 33นี่คือเมื่อกี้นี้คือเข้าใจว่าฉากที่จะฆ่า
ถ้าผมได้ตัวอีเวนต์วันวาเลนไทน์เดี๋ยวผม จะมารีบมารีวิวเลยนะครับผม
และฆ่าเสร็จสองคนนี้มันกำลังจะหนี4 ทุ่ม 33เมื่อกี้ตอนที่ขึ้นไปด้วยกันเนี่ยมันคือ4
เดี๋ยว
ทุ่ม 22
ใช่
และสุดท้ายเข้าใจว่า10 นาทีนะฮะฆ่าเสร็จ10นาทีสองคนนี้ลงลิฟต์แล้วและหลังจากนั้นภาพที่ตำรวจได้ถัดมาคุณผู้ชมฮะ
อะไรผมแตก
สองคนนี้มันก็จะเดินออกจากตึกคอนโดของเคียวเซนย่า นี่ฮะไปแล้วนะฮะ
ไอ้พวกนี้สอนไม่ฟังวะ
นั่นคือวินาทีที่เข้าใจว่าหลบหนี
บอกให้ปิดเอฟเฟกต์ ปิดเอฟเฟกต์อะเข้าใจปะ
พอมันหนีเสร็จคราวนี้ตัวละครผู้หญิง
น้องนโมคือ
บอกว่าตัวเองที่โดนซ้อมแล้วสลบไปฟื้นครับ
สอนไม่เคยฟังอะ
ตัวละครผู้หญิงคนนี้ก็เลยกดลิฟต์ตามลงมาเพื่อจะไปแก้ตัวว่า
ไม่รู้ว่าน้องมาร์ คฟังหรือเปล่า
เคียวเซนย่ากลายเป็นศพแล้ว
ผมว่าเชื่อผมดิ
ทั้งหมดนี้คือลำดับเหตุการณ์ระหว่างขึ้นลงลิฟต์
น้องมาร์คน่าจะไม่ฟัง เชื่อผมดิ
แล้วเราเห็นชัดว่าตัวละครสองคนคือจอห์นและวิลเลียมมันหนีออกไปจริง
ผมสั่งให้ปิดเอฟเฟกต์เสียงมันดังก็ปิดเอฟเฟกต์มันไม่ยอมปิด
ล่าสุดเราได้วงจรปิดแบบเคลื่อนไหวตอนจอห์นกับวิลเลียมมันกำลังเดินออกจากซอยย่านสุขุมวิทอันนี้คือภาพแบบเดินออกแล้ว
ปล่อยเขาคุยไปนะครับผม
นั่นก็คือฆ่าเสร็จโดยการจับหัวทุบลงกับพื้นแล้วหนีเปิดวงจรปิดภาพเคลื่อนไหวมาเลยนะฮะ
ผมจะรีวิว LARGE LASER Camera โอเค เวลสุดท้ายก็คือเวล4นะครับผม
คุณผู้ชมจะสังเกตว่าเดี๋ยวในภาพเคลื่อนไหวเนี่ยนี่ฮะจึงวิ่งแล้ว
damage 1,400
ค่ะ
คือมันถือถุงด้วยนะ
ฮะ
ใช่
สังเกตถุงนะฮะ
LARGE LASER Cameraman ตัวที่
ไม่รู้ว่านี่คือถุงที่อ้างว่าเป็นพวกเงินดำหรือเปล่า
2 ลงพื้นที่
ที่จะไปหลอกคนเอาง่ายๆแล้วสังเกตว่าเป็นชาวสกอตแลนด์จะเป็นผิวสี
โอเคครับ
หลังจากนั้นเมียไล่เลียงในภาพเคลื่อนไหว
ฮะ
ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะคะที่จะเห็นทางด้านของวิลเลียมเนี่ยถือถุงแล้วก็พยายามวิ่งไปค่ะแล้วก็ทางด้านของจอห์นเนี่ยก็มีการถือถุงแล้วก็มีการวิ่งตามมาเนี่ยนะคะหลังจากนั้นคุณผู้ชมคะจะมีมุมที่มีการวิ่งออกไปอีกจุดหมายของเขาเนี่ยต้องการที่จะไปที่
อัพกันแล้ว 1เวล น้องมาร์คมี Scientist TV ด้วย ก็ ปิดเอฟเฟกต์
BTS นานาเนี่ยนะคะก็จะเห็นตาม ทางค่ะที่มีการวิ่งมา
ไป
กึ่งเดินกึ่งวิ่ง
ตัวเหมือนกัน ใช่
เหมือนกับมันรู้ว่ามันต้องรีบหนีคุณผู้ชมฮะแล้วเรื่องนี้สำคัญตรงไหนป่ะทำไมมันต้องรีบหนีป่ะล่าสุดมันถือถุงเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญหรือไม่ก็น่าจะเป็นเงินของคนตายเพราะเขาบอกว่าคนตายเนี่ยมีเงินอยู่5
ค่ะ
ล้านนะฮะแล้วในห้องเนี่ยไม่เจอเงินถูกไหมฮะเจอแต่ตู้เซฟเป็นไปได้ไหมว่าไอ้เงินดำเนี่ยแก๊งพวกนี้มันกะจะมาหลอกก็คือแลกเงินดำที่จะเปลี่ยนเป็นเงินดอล
โอเค 2,500
ค่ะ
แล้วน่าจะให้คนตายเตรียมเงินมารอหรือเปล่า
เอาล่ะ
สุดท้ายพอได้เงินจริงปุ๊บก็ฆ่าเขาทิ้งแล้วมันก็น่าจะข้างในเนี่ยอาจจะเป็น5 ล้านหรือไม่ที่มันหิ้วถุงไปคือเงินจริงเนี่ยนะฮะแล้วกำลังจะหนีขึ้นรถไฟฟ้ามันจะไปสุวรรณภูมิ
รอห้าก่อน
ค่ะ
คุณผู้ชมครับไม่ต้องอ้อมค้อมแล้วนะฮะ
เข้าค่ายเหรอ
มันหนีสำเร็จแล้วนะครับณขณะนี้หนีสำเร็จแล้วล่าสุดหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมครับวันนี้
ผมปิดมันก็ปะ
เราเห็นวงจรปิดตอนหนีคุณผู้ชมคงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันรีบกึ่งเดินกึ่งวิ่งเพราะมันหนีก็คือวาเลนไทน์เนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าวันนี้เขาไปเอาตัวผู้หญิงคนเดียวฮะในห้องเคเควินตัดภาพไปที่เคเควินหน่อยฮะเอาเคเควินเนี่ยมาสอบปากคำคุณผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นตำรวจเองได้มีการเชิญล่ามนี่ฮะนักข่าวเนี่ยอาจจะคุยแล้วก็สื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะกับเขาแล้วถ้าเปิดวงจรปิดภาพนิ่งตอนเคเควินอยู่ในลิฟต์ขึ้นมาหน่อย
โอเคครับผม เดี๋ยวผมอัพตัวลงบ้างดีกว่า มันเขาเริ่มไปเร็ว
ตอนที่เควินบอกว่าตัวเองสลบแล้วฟื้นเลยรีบลงลิฟต์เพื่อจะไปแจ้งความ
เลย เดี๋ยวผมจะอัพตัวให้มันเป็นเวล 45
นี่ฮะ ก็น่าแปลกเคเควินไม่ตาย
โอ้โห
วันนี้ตำรวจเขาต้องสอบถามต้นสายปลายเหตุว่าเคเควินคุณมาในตึกนี้ของเคียวเซย่าเพราะอะไร
จะผ่านไหมเนี่ย 50เว็บ
รายงานข่าวบอกว่าเคเควินอยู่ในจุดเกิดเหตุเขารู้จักกับเคียวเซย่ามาประมาณ2
สคริปต์
ปีผู้หญิงคนนี้เนี่ยเหมือนกับจะเป็นคนที่หาที่พักให้กับพวกพม่าก็คือหาที่พักให้กับพวกคนตาย
เปิด
รายงานการสืบสวน พบว่าทางด้านของคนตายนะครับเขาเข้าออกเมืองไทยมา52
ออโต้เลย
ครั้ง และเคียวเซย่าเพิ่งจะมาถึงเมืองไทย
วันนี้ที่โรงเรียนมีเกย์กันด้วยพี่
7 กุมภาพันธ์ ขณะที่วันนี้ตอนที่สอบปากคำผู้หญิงคนนี้มีรายงานอีกว่า2
เฮ้ ยเอาละ
คนเนี่ยก็คือหน้าผู้ต้องหาฮะทั้ง2 คนเนี่ยที่ขึ้นลงลิฟต์
ผมวันนี้สงสัยจริงๆทำไมเขาชอบเล่นมุกอะไรแบบนี้กันจังวะ
น่าจะมีการบีบคอนะฮะ เคียวเซย่า แล้วก็หลังจากนั้นจึงมีการทำร้ายนั่นก็คือการทุบตีจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย
มันตลกตรงไหนอ่ะ ไม่เป็นไร
หน้าของคนผู้ต้องหาผู้ชาย
เอาจริงๆนะผมก็เข้าใจแหละ เอาจริงๆมันก็
เขาก็เลยคาดการณ์ว่า
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวนะ
สองคนนี้เนี่ย
เรา skip ได้
ตำรวจก็เลยต้องถามผู้หญิงคนเดียวที่รอดตายว่าแล้วเธออยู่ไหนอ่ะทำไมเธอไม่รู้คำตอบคืออะไรเมย์
เรา skip ได้สบายเลยนะเพราะว่า
คำตอบก็คือว่าเขาบอกว่า เขาอะโดนทางด้านของวิลเลียมกับจอห์นเนี่ยวิลเลียมต่อยเขาที่หน้าเขาจนสลบเขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่สามารถที่
LARGE LASER เต็มเลย มีเมสด้วย
นี่
จะเห็นเหตุการณ์ตอนนั้น
เมสธรรมดา
คุณผู้ชมครับคำให้การของตัวของเคนะฮะผมเรียกสั้นๆแล้วกันนะฮะเยเคคนนี้เนี่ยเคเนี่ยอ้างอย่างนี้ฮะว่าวิลเลียมกับจอห์นเนี่ยเกิดปากเสียงกันและหลังจากนั้นก็มาตีเธอเธออ้างว่าเธอสลบแล้วพอฟื้นขึ้นมาปรากฏว่าเคียวเซย่าตายแล้วนี่จึงเป็นปริศนาที่ตำรวจเขาต้องเค้นผู้หญิงคนนี้ขาดว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าวันนี้ทางางด้านของอู๋ฮะเป็นหนึ่งใน
เมส เดี๋ยว เราจะเริ่มวาง ลัก เลเซอร์ตรงนี้แล้วครับผม เฮ้ยป้อมแตก
ทีมที่พาคนพม่ามาพักอยู่เหมือนกันอู๋เนี่ยวันนี้ เขาก็ให้ข้อมูลด้วยนะครับ
ช่วยกัน
บอกว่าเอาจริงๆทางฝั่งคนตายเนี่ยติดต่อขอห้องนี้เพื่อจะลี้ภัยเข้ามาแล้วก็ทำธุรกิจในไทย
วาง จะได้
ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตัวเองเนี่ยก็หวังดีเลยหาห้องเช่าให้
จบ เร็วๆ เหมือนผมไม่ได้รีวิวเลย
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยผู้ตายเนี่ยเขาจะเป็นคนจ่าย
ผมมา เล่น
ขณะเดียวกันเราก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้น
เฉยๆอ่ะ
เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่
เดี๋ยวนะ จะวางตรงนี้แล้วก็
เห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าคนตายทำธุรกิจขายตรงเพราะในห้องจะมีของจำนวนมากแต่ตอนนี้เองเนี่ยเขาก็ไม่ทราบโดยเฉพาะเรื่องคนดำ
วางนี้โคตร อาจจะง่ายนะ
ก็เลยกำลังสงสัยฟัง
แต่มันก็คงไม่ได้ง่ายแหละตรงเว็บ 40-50 อะครับผม EP 1 EP ที่แล้ว
เขาบอกแบบนั้นครับ
จบ เว็บที่เท่าไหร่
ไม่ได้คือเขายืนติดต่อ
อาจจะเป็นเพราะ unit มันไม่ดีด้วยนะครับผมมันเป็น unit ต้น
แม่ของเขา
มันเป็น unit แต่ถ้าม่วง
แล้วผู้เสียชีวิตแม่ตัวจริงกับคุณแม่
แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นี่ ถามว่าเขาเป็นแม่ไม่ใช่แม่
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
แต่ว่าไม่ใช่ครับแค่รู้จักกัน
รู้จักกันมานานหรือยังที่เขาเป็นแม่
ฮะ
ไม่ยังไม่ยัง
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง LARGE LASER มี200,000ตัวเองเหรอ
พยายามคุยอยู่ครับ
เขาแสดงความกังวลใจอะไรไหมคะหรือว่า
บ้านะ
ผมไม่แน่ใจผมดูคนไม่ออกคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้จากการสอบปากคำเนี่ยนะฮะที่เมื่อกี้นักข่าวถามว่าเรื่องการเป็นแม่แม่คืออะไรนั่นก็คือเคเควินเนี่ยผู้หญิงคนเดียวที่รอดตายกำลังจะอ้างบอกว่าเขาเป็นแม่คนตายใช่ไหม
เดี๋ยว ทำไมมันช้าจังอ่ะ เร็วกว่านี้ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว
แม่บุญธรรมแต่ไปมาวันนี้ตำรวจเค้นเขาบอกไม่เขาเป็นแค่ผู้หญิงจัดหาที่อยู่ให้
น้องทำอะไรอ่ะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับในห้องเนี่ยตำรวจเขาไปเจอว่ามันมีร่องรอยการรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายลูกบิดถูกทุบตัวคีย์การ์ดหน้าห้องถูกรื้อนะฮะซึ่งมันก็น่าแปลกใจก็คือว่า
น้องไททันคาเมล่าตัวเล็กทำอะไร น้องกำลังยิงปืนใช่ไหม โอเค อะไร
เป็นไปได้ไหมว่าคนตายเนี่ยเขาน่าจะระวังไม่ให้ฝรั่งสองคนนี้ผิวสีเนี่ยเข้าห้องได้ง่ายๆ
เดี๋ยว หลุดไหม
แต่ตอนที่ฆ่าเนี่ยเข้าใจว่าผิวสีเนี่ย
หลุดไหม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 
อาจจะต้องการเงินอะไรหรือเปล่าเลยเหมือนกับพังประตูห้อง
โอ้ ก็ป้อมแตกแล้วอะ
แล้วสุดท้ายก็เลยวิ่งหนีไปขณะเดียวกันมันจะมาสอดรับกับหลักฐาน ตำรวจเนี่ยไปเจอตู้เซฟอยู่ไป
อะไรอะ
แต่เข้าใจว่ายังไม่ได้เปิดนะฮะ
จะเคยชนะกับพี่ด้วย
เดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะเอาตู้เซฟเนี่ยคุณผู้ชมครับไปตรวจสอบด้วย
ใช่ครับน้องใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รวมทั้งในห้องพักของเคียวเซย่าเขายังเจอว่ามีกระเป๋าเดินทางเนี่ยอยู่ด้วย
โอเค
นี่คือหลักฐาน รวมถึงโทรศัพท์มือถือแต่ที่น่าสนใจคือภาพคนร้ายตอนที่วิ่งถือถุงฮะ
ถ้าค
ไม่แน่ใจว่าในนี้คือเงิน5 ล้านที่มีรายงานข่าวบอกว่าเคียวเซย่า
ลิปวิดีโอนี้ ดับไปก็ กลับขออภัยด้วยครับผม
ขนเงินมาหรือไม่เนี่ยนะฮะ
เมมมันอาจจะเต็ม
ปรากฏว่าถ้าเช็คจากประวัติเคียวเซย่าไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ก็อย่างที่บอกเขาเข้าออกไทย 52 ครั้งมาแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะนั่นก็แสดงว่า
เดี๋ยว วางไม่ได้ว่า เดี๋ยว
เขาย่อมรู้เรื่องราวในประเทศไทยมากพอสมควร
ทำไมมันวางไม่ได้โอ
ขณะเดียวกันวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ทางทีมข่าวช่อง 8 ของเราเองเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านของ
วางตรงนี้ก็ได้ไหม โอ้โหที่จะวางตรงนี้ไม่ไปวางตรงนู้นโอ
คุณอุดม คุณอุดมเนี่ยคุณผู้ชมค้รับเป็นวิน และคุณอุดมเองเนี่ยแกเล่าให้เราฟังอย่างนี้ครับ
อะไรของเกมวะ
บอกว่าตอนประมาณตี 3ตัวเองขี่รถมอเตอร์ไซค์มาส่งเมียเพื่อจะเปิดร้าน
เฮ้ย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 
สังเกตว่าแมนชั่นมีรถจอดอยู่เยอะ
หลุดแน่เลยจังหวะนี้
ตอนนั้นก็ยังเอะใจก็พบว่า
อุ้ย ไม่หลุด
ทางด้านของปผลงที่เกิดเหตุ
ไม่หลุดใช่ไหม เออ
เลยมาทราบว่าเอ้าสุดท้ายมีคนที่นอนอยู่ในคอนโดนี้ถูกทุบจนตาย
ดี ดีนะ ไม่หลุด
ที่เราไปถามอุดมเพราะเราอยากจะรู้ว่าพี่เป็นวินเนี่ยพี่คุ้นหน้าคุ้นตากับทางด้านของคนตายหรือไม่
สอง
เจ้าตัวบอกเอาจริงนะมันดูยากโดยเฉพาะพวกวิลเลียมพวกผิวดำเนี่ยเชื้อชาติแบบเนี้ยเขาบอกคนมันเข้าออกตึกเยอะลองฟังเสียงอุดมหน่อยนะฮะ
สี่
ไม่ผมเห็นแต่รถตำรวจนั่นแหละออกมาแค่นั้นแหละครับ ผมมาตี 3:30อ่ะ
น้
มาขายของด้วยวิ่งวินด้วยแค่นั้นครับ
องเขาจะพูดอะไรวะ น้องเขาจะพูดอะไรหาในน้องน้ำโมน่ะ
เห็นแต่รถกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ ไม่รู้ครับมาดูตอนโทรศัพท์ตอนเช้ามาเปิดดูก็
ไม่ได้ติดตามช่องพี่
มี เหตุฆาตกรรมอะไร
ด่าพี่ด้วย
เราก็ไม่รู้ครับ
คุณผู้ชมครับและล่าสุดในวันนี้น่าสนใจตรงไหนรู้ไหมฮะ
น้องน้ำโมนะครับไม่น้องมาร์ค ไม่เคยเป็นนะ
หลังจากที่เรารู้แล้วว่า
น้องน้ำโมคือ
สองคนนี้ได้มีการหลบหนีไปแล้วปรากฏตำรวจเนี่ยคือเอาจริงคือเหตุการณ์เนี่ยมันรู้ว่าคือหายไปแล้วถูกไหมฮะ
ด่าผม ว่าผมอะไร อะไรสารพัดวุ่นวายอะไรกับผมนะก็ไม่รู้
หนังสือเดินทางฮะ
แต่
ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจหนังสือเดินทางนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าที่เราระบุชื่อว่าวิลเลียมกับจอห์นเนี่ยเพราะไปเจอหนังสือเดินทางวิลเลียมเป็นชาวแคเมรูนคุณผู้ชมฮะ
ไม่ได้ติดตามช่องผมอะ ถ้าน้องน้ำโมติดตามช่องผมนะ แล้วถ้าน้องน้ำโมมาว่ามาด่าอะไรผมจะไม่ว่าเลย
เดินทางออกไปวันที่
ผมจะไม่ว่าเลยนะ
14 ก็คือวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ตี 5:01 นาทีฮะ
เดี๋ยวแล้วทำไม เอ้า
ไปเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมฮะจึงไม่ต้องแปลกใจเมื่อคืนนี้ตีฟ้า 5 ทุ่มมันถึงวิ่งหน้าดูเลยถูกไหมฮะ
โอ้โห มันช่างตรงจังหวะจริงๆป้อมเกิดพอดี
หลังจากนั้นหนังสือเดินทางของอีกคนหนึ่งคือจอห์นด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็คือตัวผมไปติดข้างใน
จอห์นเนี่ยก็ตรวจสอบว่าสุดท้ายไม่ใช่สกอตแลนด์ฮะเป็นชาวแคเมรูน
ตอนนั้นป้อมมันยังไม่เกิดไง
และก็ที่สำคัญออกน่าจะไฟล์เดียวกันเลยฮะตี
เดี๋ยว
5:01 นาทีฮะ
คลิปมันกี่นาทีแล้วนี่
แสดงว่าเมื่อคืนนี้พอฆ่าเสร็จเกือบ5 ทุ่ม
ประมาณ 14-15 นาทีได้ไหม
น่าจะหนีไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วรีบไปสุวรรณภูมิ ขณะเดียวกันวันนี้คุณผู้ชมครับเราก็เลยไปเจอร้านนวด
คือ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วสิ
เนี่ยถามว่าคุ้นหน้า
ฮึบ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 
คุ้นตาแคเมรูนสองคนนี้ไหม
อ่ะ unit เต็มอีกโอ้ย
ร้านนวดบอกหน้าคุ้นๆใช่ไหม
ใช่น่าคุ้นๆค่ะเพราะว่าเห็นเขาเดินผ่านแถวๆนี้นะคะแล้วก็เวลาเดินผ่านแถวนี้ก็จะไปด้วยกันสองคนคนนึงก็จะมีลักษณะศีรษะล้านยังคิดอยู่เลยว่าสงสัยอยู่แถวนี้มั้งแต่ก็ดูเหมือนนักท่องเที่ยวธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักกันส่วนตัวแค่เห็นเขาเดินผ่านไปมาเท่านั้นค่ะ
ง่ายมาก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  อือฮึ โอ้โห unit เต็มไปหมด
เคยเห็นนะคะแต่ว่าไม่ได้รู้จักแต่แค่ว่าก็เคยเห็นเพราะว่าลูกค้ามันจะผลัดเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆแล้วก็บางทีก็มานวดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ เต็มไปหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้อมแตกจนได้
เขาก็ น่าจะพักอยู่ที่เดียวกันแล้วเขาก็จะเดินอาจจะไปช้อปปิ้งอะไรเดินมานวดอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เดี๋ยวผมขายตรงนั้นเอามาทำเป็น
บางคนก็ มีพูดได้บ้างไม่ได้บ้างนะเพราะว่า
ไอ้พวก LARGE LASER ดีกว่า
ไม่แน่ใจเพราะว่าอีกอย่างก็แค่คุ้นแบบว่าไม่ได้ว่ารู้จักอะไรเงี้ยค่ะ
ตรงนั้นน่าจะไม่สำคัญแล้วมันเว็บ 48แล้วอะ มันเว็บ48แล้วนะอันนี้ผมไม่ได้
ปกตินะคะเขาก็ปกตินะเพราะว่า
ลงสคริปต์อะไรพวกนี้เลยนะ
ก็เหมือนนักท่องเที่ยวธรรมดาที่เขามา
เดี๋ยว ทำไมมันหายไปเยอะจังอะ
แต่ว่าถ้าเขามาก็
ผมเผลอกดขาย LARGE LASER ตัวหนึ่งไป
ส่วนมากพวกนักท่องเที่ยวเขาจะมาไม่นานอ่ะประมาณ5
ไม่เป็นไร
วัน 7 วัน อะไรเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนที่ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆอะไร
ฮะเดี๋ยว
ค่ะ บางทีก็เคยเห็นเขาเดินเพราะว่า
มาตรงนู้นปุ๊บแล้วผมก็อัพไป
น้องๆอยู่ข้างหน้าเขาก็บอกว่าเขาเห็นเดินเขาเคยเห็นเดินนั่นแหละก็เหมือนคุ้นๆก็รู้สึกว่าคุ้นเพราะว่าเห็นเดินอะไรประมาณนี้ค่ะก็คุ้นๆว่าก็เคยเห็นหน้านะ
อัพอ่ะฮะ มันเว็บ 49แล้ว คิดประมาณกี่นาทีแล้วนะเว็บ50 แล้วครับทุกคน
คุณผู้ชมครับวันนี้พลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้การสืบสวนของนครบาลเรียกชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนี้เพราะอย่างที่บอกว่าตัวชาวแคเมรูนทั้งสองคนนั้นแน่นอนที่สุดขณะนี้มีรายงานว่าข้ามไปสิงคโปร์ถูกไหม
คราวนี้ผ่านไง เหมือนคราวนี้น่าจะผ่านนะครับผม นี่ไง ผ่านด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนีไปเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะแน่ใจว่าเข้าใจว่าแคเมรูนสองคนนี้มา
จบไว้แค่นี้นะครับผมวันนี้ผ่านนะครับผม บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายทุกคน
เป็นคนชวนให้ชาวพม่าคนตาย